อืม ไงไงค่ะ อืมรสดีได้หลายนี่ส่วงคักส่วงว่า แซ่บ อืม หวาน หวานตา <laughs> สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้า ไงแอแหล่ป้าดวันนี้ร้อนมากน้องจ๋า เออคนเลิกงานมาใหม่ๆ ก็ได้อีหยังล่ะพี่น้องมะม่วง มะม่วงหยังมะม่วงดอง ข้อยอยากกินส้มพี่น้องข้อยเมื่อย มะม่วงดองมาจากร้านไทย มะม่วงดองเปรี้ยวหวานว่าซั่นเพิ่นว่ามะม่วงดองเปรี้ยวหวาน เอาออกพอกินเนาะพี่น้องเนาะเออ เออ ทั้งร้อนทั้งเมื่อยวันนี้วันนี้ร้อนจริงๆ แดดอีหยังบุโรพงาน นั่งอยู่กินสวนดอกไม้ สวนดอกไม้ ว่าออกหน่อยเดียว กินส้มเหรอ วันนี้กินส้ม เมนูง่ายๆจกจากกระป๋อง แต่น้ำลายแตกก็บักพริกเกลือนี่ค่ะรสดีหลายๆว้าย กินแล้วกินน้ำได้เยอะ มาหันพี่น้องจ๋าป้ามาชมบรรยากาศดอกไม้ข่อยปลูกนี่ละ แดดแห้งอันพักข่อยเลยสิตาย จักแดดจักหนาวเนาะประเทศอันนี้ มีหลายฤดูค่ะในวันเดียวกันพุ่นน่ะ มืดอึคือจักฝนจักแดดเออ มาจ้ะจมหลาย สิไปหาลูกต่อบ่มีแล้วจ้ะแนวเป็กแนวจวด อย่าส่งแดดซะ อืมเอาคือส้มดีเด้อ อืม มีแฮง อืม ส้มดี เอาจักชิ้นบ่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบชิ้น สามยูโร แซ่บอยู่ อืม ส้มดีจ้ะ อืม อ่า กินส้มพี่น้องกินส้ม ไม่ได้กินส้มอืม กินส้มแก้เมื่อยนะพ่อ เลิกงานมาบ่ายสาม บ่ายสองกว่าๆ ทั้งเฮ็ดงานทั้งเลี้ยงลูกเลยค่ะ อืมครับ โอ้ยนั่งมันก็ปวดขาพี่น้อง เปื้อนเบิดละ บรรยากาศแดดดีๆกินส้มแซ่บเนาะ อ๋อ ไปทางนี้บ่แหละ แขวข่อยคือจั่งมันสิหลุดเนี่ย ฟันล่าสุดเจ็บ ไป ปล่อยทุกคำส้มดีไหม อืม อืม ว่ามีแรง มีแรงจะจิบกินว่ะ ให้กินข้าวกับหยัง อื้อหือ ส้มดีขนาด อืม แก้เมื่อยได้ดีเลยอืม ส่วง อืม เอ้ย <coughs> อืม ไงไงค่ะ อืมรสดีได้หลายนี่ส่วงคักส่วงว่า แซ่บ อืม หวาน หวานตา <laughs> โอ้ย บ่ได้กินโดนละมะม่วงดองแบบ ดองเปรี้ยวหวานเป็นหวาน แซ่บดีจ้ะ อืม ซื้อเที่ยวหน้าเดี๋ยวลองตำเบิ่ง ตำแบบเปรี้ยวหวานเนาะ ส้มดี โอ้ยนั่งมาอีกก่อน ปวดขา ขออภัยด้วยพี่น้อง คลิปนี้มาฟ้าวๆเลิกงานมาก็สิไปรับลูกไปว่ายน้ำเรียนว่ายน้ำอีก มัก คนน้อยมักว่ายน้ำ <coughs> สมแขวดีครับ งามดอกมัน แต่ว่าดอกนี่หอมหอมพี่น้อง กำลังบาน คนกำลังบาน ไปซื้อดอกไม้สีเดียวกันเบิด <laughs> เราลืมเบิ่ง มักหลายสีชมพู ให้เอาสีม่วงลงสลับกัน <coughs> งามเลยจ้ะดอก หอมไหม เออดอกอะไรไม่รู้หอมดี แดดดี คนตัดหญ้าแข่งกัน แต่เมื่อยเลยเดียว แต่ว่ากินดูไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตกขาว คนกินส้มผักว่าซั่นก่อน ของมักของดองว่าติ คืนส้มดอกไม้ไป หอมนางอยู่นี่หอมหอมพี่น้องอืมหอมดอกอันนี้ไหม คือดอกทิวลิป เอิ้นหยังโรสโรสลี่อะไรอืมดอกโรสลี่ว่าซั่นเพิ่นว่า อืม มะม่วงแช่อิ่มเนาะ บ้านเฮาเอิ้นเนาะอันนี้เพิ่นคือว่าดอก มะม่วงเปรี้ยวหวานเพิ่นว่า มะม่วงดองเปรี้ยวหวาน มาจากประเทศหยังก่อนเด้อ ผลิตจากอะไรเนี่ย มันคือมาจากปารีส <laughs> ไทย ท็อป ประเทศไทย ไทยท็อป มาจากประเทศไทยค่ะพี่น้องอืมค่ะ ไทยท็อป ไทยท็อปอะไรนะ อืมมาจากไทยค่ะ ม่วงแช่อิ่มมาแหละ <laughs> ของไทยเฮาค่ะ แต่ว่ามันมีหลายภาษานะเขาติดเขาติดไว้หลายภาษา <coughs> อืม ไปแล้วจ้ะพี่น้องเปียงนี่ไปแล้วเด้อ ไปรับลูกอืมบรรยากาศลมเย็น ลมเย็น สิหลับ บ่ฮ้อนเลยอ่ะ เว้ย บ่หนาว อากาศพอดีอยู่ ลม แดดร้อนอยู่แต่ว่าลม แต่ว่าถ้านั่งตากแดดไหม้แล้ว อืม หลบบ่ทัน เกือบ อืม ส้ม ส้มแขวหวานตา <laughs> อืม เอาล่ะพี่น้อง มาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางสาวเดือนไกลบ้านสาวเดือนคำตาสวดสาวเดือนชาแนล ฝากกดติดตามรับชมด้วยจ้ะเด้อมีเวลาสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง บ่มีเวลาไปเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องลูกบ่มีไผเลี้ยงค่ะอืม ขณะเวลาทำงานเขาเจ้าโทรตามยังบ่มีเวลาสิไปอยู่ยากนำลูกค่ะ บ่มีไผอยู่บ้านเลยจ้ะ คุณสามีข้อยไปขนของให้ย่า ขนของจากอิตาลีมาอยู่ฝรั่งเศสจ้ะพี่น้องจ้ะเออก็เลยอยู่นำลูกสองคน บ่มีเวลาเวลานี่จ้ะแดดพึ่งดีแดดดีเนี่ยจ้ะเห็ดสิออกสิไปเบิ่งอยู่จ้ะ อดใจไว้จ้ะเดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ดอยู่ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขกันสุผู้สุคนเด้อสวัสดีค่ะ